สุดจริงๆครับ ในงบไม่เกิน สามหมื่น บาท ได้เสียงแหลมใส เบสนุ่มลึกฟังแล้วมีมิติมากยิ่งขึ้น อุปกรณ์ในเซตนี้มีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยชุดลำโพง Infinity by Harman ทั้งคู่หน้าและคู่หลัง วันนี้เราจัดเซตนะครับ ชุดลำโพงคู่หน้าเป็นแยกชิ้น หกคูณเก้า สำหรับการติดตั้งที่ประตูรถ Isuzu D-Max ครับ เป็นไซส์มาตรฐานของโรงงานเขาเลยนะครับ โดยชุดลำโพงเซตนี้ก็จะประกอบไปด้วยลำโพงวูฟเฟอร์ครับ ขนาดไซส์ หกคูณเก้า นิ้ว กล่อง Passive Crossover แบบกระทัดรัดครับ และชุดลำโพง Tweeter ขนาด หนึ่ง นิ้ว จับคู่กันกับชุดลำโพงคู่หลัง ลำโพงสองทางรวมชิ้น Coaxial นะ พร้อมกับลำโพงเสียงแหลมและลำโพงเสียงกลางภายในดอกเดียวกันแบบนี้ครับ และสุดท้ายคันนี้จับคู่กับพลังเสียงเบสแน่นๆลงได้ลึกนะครับ ของทาง เอ็ม ที เอ็กซ์ ขนาดไซส์ สิบ นิ้ว โดยเราเลือกใช้ตู้ซับวูเฟอร์แบบไฟเบอร์ที่เข้ารูปและออกแบบมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยให้สำหรับการติดตั้งรถ Isuzu D-Max ตู้ซับที่เกิดมาเพื่อเป็นพลังเสียงเบสให้รถ Isuzu D-Max คันนี้เราติดตั้งตัวตู้ซับไฟเบอร์เข้ารูปนะครับ มีการดีไซน์โครงสร้างต่างๆ เพื่อรองรับกับสรีระของรถ Isuzu D-Max คันนี้ โดยมาพร้อมกับเบสขนาด สิบ นิ้วครับของทาง เอ็ม ที เอ็กซ์ อัดพลังเสียงเบสออกทางด้านหน้าตรงๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็ยังมีช่องระบายเสียงเบสอยู่ทางด้านข้างด้วย เพื่อทำให้การทำงานของตัวซับนั้นทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น และยังรองรับกับ Amplifiers ภายในตัวครับสำหรับการขับเบส สิบ นิ้วง่ายๆแบบนี้ได้คุณภาพเสียงที่ดีครับ มิติเสียงโซนด้านหลังครับถูกเพิ่มเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยการติดตั้งชุดลำโพงใหม่ลำโพง Coaxial System นะครับลำโพงที่มี tweeter และลำโพงดอกวูฟเฟอร์อยู่ในตำแหน่งเดียวกันแบบนี้ จะช่วยให้เราได้ยินเสียงที่เปิดมากยิ่งขึ้นจาก tweeter ภายในตัวของเขานั่นเองครับ นอกจากพลังเสียงเบสที่ทางด้านหลังแล้วครับ คันนี้เรายังได้ติดตั้งลำโพงวูฟเฟอร์ที่ให้พลังเสียงเบสได้ไม่แพ้คู่หลังเลยนะครับ ด้วยการติดตั้งไซส์ หกคูณเก้า นิ้วสำหรับดอกลำโพงวูฟเฟอร์แบบนี้ครับ และข้อดีของการเลือกใช้ลำโพงไซส์ใหญ่นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มเสียงเบสและเสียงกลางเสียงนักร้องให้กว้างมากยิ่งขึ้น และคันนี้เรายังได้ติดตั้งดีไซน์ครับตัว spacer ขึ้นมาใหม่ เพื่อมารองรับกับรถ Isuzu D-Max และยังรองรับกับชุดลำโพงคู่นี้ด้วยครับ ช่วยเสริมทำให้ลำโพงนั้นทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ การติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเสียงนั้นมีความอิ่มมากยิ่งขึ้น ได้ยินเวทีเสียงที่กว้างทอดยาวไปจนถึงเสียงแหลมที่มีความใสมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นครับ และมวลเบสเองจากซับวูเฟอร์ขนาด สิบ นิ้ว ก็เติมเต็มย่านเสียงเบสช่วงลึกให้มีความหนักแน่นยิ่งขึ้นไปอีกนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดครับที่ใช้รถ Isuzu D-Max และมีความสนใจอยากจะอัปเกรด System แบบนี้ครับ สามารถติดต่อสอบถามร้านของเราได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่ เก้า สำหรับวันนี้ร้าน Overhorn Sound บางกะปิของเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันในคันถัดไปนะครับ สวัสดีครับ